เอา เรียนรอพระอาจารย์กันแล้วกันเนาะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น กราบนมัสการพระเถระนะครับสวัสดีท่านเพื่อนสาธมิก เจริญพรอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่มีศรัทธาในพระรัตนตรัยทุกท่าน เมื่อเช้าเราได้กล่าวแล้วนะว่าการศึกษาที่ถูกต้อง ก็คือศึกษาเพื่อที่จะน้อมนำไปปฏิบัติ เพื่อขัดเกลากิเลสแล้วกิเลสตัวแรกเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ ก็คือความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นอัตตาตัวตน ยึดถือว่ากายนี้เป็นของเราเป็นเรายึดถือว่าจิตนี้เป็นเราเป็นของเรายึดถือว่าเราเห็นเราได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัส ยึดมั่นถือมั่นว่าเราฟุ้งซ่านยึดมั่นว่าเราจิตตั้งมั่น ยึดมั่นว่าเราเจริญวิปัสสนา อันนี้ต้องละหมดเลยจะละได้ยังไง ก็คือรู้ความเป็นจริงว่า อะไรเกิดขึ้นเช่นเห็น เห็นเกิดขึ้นไม่ใช่เรานะโยม ลักษณะของเขามีอยู่ แต่เราเข้าไปยึดการเห็นว่าเป็นเราได้ยิน ได้ยินก็มีอยู่จริงตอนนี้มีได้ยินไหมโยม ได้ยินใช่เราหรือเปล่า ไม่ใช่จะจะทำยังไงถึงจะรู้สึกว่าไม่ใช่เรา แค่บอกว่าเห็นได้ยินไม่ใช่เราแล้วมันจะหายความยึดถือเป็นเราได้ไหม ไม่หาย ต้องเข้าไปรู้ลักษณะ ว่าเห็นลักษณะยังไงได้ยินลักษณะยังไงนั้นต้องรู้ลักษณะเรียนก่อน ว่าพุทธเจ้าแสดงว่าลักษณะเขาเป็นอย่างไร นะเห็นได้ยินได้กลิ่นหรือว่าถูกต้องสัมผัส นะร่างกายที่เป็นมือที่เป็นเท้า นมัสการครับอาจารย์เรียนรออาจารย์อยู่ ไว้ไว้ไปแล้วเอานิมนต์ท่านอาจารย์เปิดงาน
มาสายเขิน <laughs> ไม่ใช่ตั้งแต่แรกนะ มีภาคบ่ายหลังจากที่เราเรียนภาคบ่ายจบนะประมาณสี่ห้าโมง อาจารย์ท่านจะพาไปบูชา ต้นโพโยมบีได้เตรียมเครื่องสักการะไว้เรียบร้อยเป็นบุญปิดท้าย ของการที่ท่านมีเมตตาภาคค่ำและบอกทุกท่านด้วยให้ให้ให้มีวัตถุประสงค์เดียวกันเพื่อจะได้บำเพ็ญบุญร่วมกันนะอันนี้เรื่องที่อยากจะบอกนะอย่างอื่นก็ดำเนินการได้เลยพระอาจารย์ต่อไปแล้วเลยเนาะท่านวิเวกอะไรอยู่นะก็ก็ ไปพระแล้วอะไรแล้วก็ต่อเลยครับนิมนต์ครับ
ครับ ขอโอกาสครับ กำลังพูดถึงเป้าหมาย การเรียนให้ถูกต้อง เพราะว่าถ้าเราเรียนไม่ถูกต้องมันก็จะมีผล เรียนไม่ถูกต้องมันก็จะมีผลทำให้เรา หลงลืมสติโยม ไม่มันเป็นรูปธรรมไปเดือดร้อนอะไรกับมัน เอาวิโภครูปแปดเท่านั้น มันเสียมันก็มีปัจจัยที่จะเสียโยม นะถ้ามันจะไม่เสียยังไงมันก็ไม่เสีย มันขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยหมดเลยอ่ะเห็นไหมว่า ถ้าเราปฏิบัติธรรมะนะโยมอันนี้เป็นเครื่องสังเกตนะว่าถ้าปฏิบัติธรรมะเขาเรียกว่าเป็นการเจริญภาวนาภาวนาแปลว่าพัฒนา เจริญขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มภาวนาแล้วเราต้องมีสติดีขึ้นมีศรัทธาดีขึ้นมีศีลดีขึ้น กิเลสอกุศลต้องลดลงความตระหนี่ลดลงความโลภลดลงความยึดมั่นถือมั่นต้องลดลง นี่แสดงว่าเราเจริญวิปัสสนาถูกต้องนะ แต่ถ้าเราเจริญไม่ถูกต้องกิเลสมันจะเหมือนเดิมเลยโยม บางทียิ่งกว่าเดิมอีกนะเขาบอกอะไร สมถะขี้โกรธสันโดษขี้ขอวิปัสสนาบ้ายอ นี่คือปฏิบัติไม่ถูกต้องนะอาจารย์บอกว่านี่ได้ญาณหนึ่งแล้วได้ญาณสองโอ้โหดีใจมากเลยแต่กิเลสเหมือนเดิม นะจะยิ่งกว่าเดิมเนี่ยนะเพราะฉะนั้นนี้เป็นเครื่องพิสูจน์เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าถ้าเราปฏิบัติภาวนาถูกต้อง เราจะต้องมีคุณธรรมเพิ่มขึ้น นะแล้วก็อกุศลธรรมก็ต้องลดลงเผาเผาลงหมายถึงรู้สึกตัวมากขึ้นนะ ไม่กิเลสมันไม่ได้หมดไปทันทีหรอกกิเลสมันหนาแน่นมากแต่ว่าเราก็จะเริ่มรู้ตัวว่าเอ้ยเรามีการพัฒนามากขึ้นอันนี้แสดงว่าปฏิบัติถูกต้องแล้วนะแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้ตัวเลยอันนี้ก็ไม่ไม่ถูกต้องนะ สำหรับสัมมาทิฏฐิเนี่ยจะมีห้าอย่างหรือว่าหกอย่าง หลักคำสอนพุทธเจ้ามีอยู่ในพระไตรปิฎกถาหมดเลยโยมให้เรา ตั้งใจศึกษาเถอะ เพราะว่า เป็นศรัทธาที่แท้จริงนะ เราศึกษาจากครูบาอาจารย์แล้วเราก็ต้องเทียบเคียงจากกถาชวนกันศึกษามันจะได้ความรู้เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็เป็นความรู้ที่ตรงด้วยแต่ว่าค่อนข้างจะยากสักหน่อยนึง มันก็ไม่ควรจะกลัวความยากลำบาก กรรมสกตาสัมมาทิฏฐิเป็นปัญญาพื้นฐานเลยสัมมาทิฏฐินี้คือปัญญานะองค์ธรรมก็คือปัญญาเจตสิก อันเนี้ยเราควรจะต้องรู้ปัญญาเจตสิกอยู่นี่นะนี่ ปัญญาเจตสิก นะ เป็นสิ่งที่รู้ถูกต้องตามความเป็นจริงเป็นความเข้าใจไม่สงสัยถ้าเข้าใจแล้วควรจะต้องบอกคนอื่นได้ด้วยนะ ปัญญารู้ได้ด้วยการสนทนา ไม่ได้รู้ด้วยอย่างอื่นนะโยมพุทธเจ้าแสดงว่าปัญญารู้ได้ด้วยการสนทนา แล้วก็ต้องสนทนาคนที่มีปัญญาเหมือนกันมีปัญญามากกว่าถึงจะรู้ว่ามีปัญญาจริงหรือเปล่า ถ้าไปสนทนาคนที่ไม่มีปัญญาเราก็จะไม่รู้ตัวว่าเรามีปัญญาหรือเปล่านะ งั้นกรรมสกตาญาณเนี่ยพื้นฐานเลยกรรมสกตาสมาธิฐินะรู้ชัดในเรื่องกรรมแล้วก็ผลของกรรมด้วยถ้ารู้จักกรรมก็ต้องรู้จักผลของกรรมด้วยนะผลของกรรมเนี่ยมีทั้งวิบากแล้วก็กรรมชรูปมีทั้งรูปทั้งนามเลยแหละผลของกรรมนะ ดีไม่ดีได้ดีมีสุขได้ชั่วเป็นทุกข์ผลของกรรมหมดเลยนะ แต่กรรมก็คือเจตนานั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจได้ทั้งสองส่วนเนี่ยเราก็จะไม่ไปถือโทษโกรธเคืองใครแล้วเราก็จะไปโกรธคนอื่นน้อยลงทำบาปน้อยลงทำบุญได้มากขึ้นมากขึ้นถ้าเราเข้าใจเรื่องกรรมและผลของกรรม สติของเราก็จะต้องดีขึ้นนะ ส่วนฌานสมาธิเป็นปัญญาในการรู้สภาพแห่งฌานแล้วก็วิธีขั้นตอนในการที่จะปฏิบัติสมถะภาวนาให้จิตสงบจากนิวรณ์มากขึ้นมากขึ้นจนทั้งได้ฌานซึ่งยุคนี้เป็นสิ่งที่ยากมากเลยโดยเฉพาะพวกคฤหัสถ์ทั้งหลายเนี่ยนะโอกาสที่จะได้ฌานนั้นยากแสนยาก เพราะว่าเรายังชอบนะ ชอบเนี่ยไม่ได้เลยนะโยมชอบแต่งตัวหมดสิทธิ์ไม่ได้ฌานชอบกินชอบนอนนะยังต้องใช้เงินทองอยู่เก็บสะสมยังผูกพันกับพ่อแม่พี่น้องทำหน้าที่การงานหมดสิทธิ์เลยแม้กระทั่งพระภิกษุนะพระภิกษุถ้ายังชอบทำงานอยู่ตั้งรอบสะสมนู่นสะสมรถหรูสะสมลาภยศชื่อเสียงหมดสิทธิ์ไม่ได้เลยต้องอยู่ป่าอย่างเดียว อยู่ป่าไม่เอาอะไรทั้งนั้นแต่ต้องทรงพระไตรปิฎกต้องเรียนรู้พระไตรปิฎกเรียนคำสอน พอจะปฏิบัติฌานต้องเลิกเรียนนะโยมเรียนก็ไม่ได้ สอนก็ไม่ได้อาตมาไม่ได้ฌานหรอกโยมถ้าได้ฌานมันไม่มาสอนโยมแล้ว สอนไม่ได้เสื่อมหมด เพราะว่ามันจะต้องไม่ไปยุ่งเรื่องอื่นเลยต้องใส่ใจอยู่ในอารมณ์กรรมฐานตลอดเวลา นะใส่ใจเรื่องของจิตตลอดเวลาเพราะว่ามันเสื่อมง่าย ฌานเสื่อมง่ายนะเพราะว่าตายแล้วไปเกิดเป็นพระพรหมอะโยม ตายแล้วไปเกิดเป็นพระพรหมนะเราจะให้ทานสร้างเจดีย์ยังไงก็แล้วแต่ ตายแล้วก็เป็นพระพรหมไม่ได้เป็นได้แค่เทวดาชั้นสูงที่สุดก็คือปรนิมมิตวสวัตตีสวรรค์ชั้นที่หกนะ แต่ถ้าทำฌานได้ฌานที่หนึ่งอ่ะไปเกิดในปฐมฌานภูมิอ่ะโหอายุยืนยาวนานมากกว่าเทวดานับไม่ถ้วนเลยแต่มันทำได้ยาก ดังนั้นยุคที่กามคุณมาก โอกาสที่จะทำฌานนั้นยากแสนยาก ปัจจุบันเราไม่เห็นนะพระภิกษุที่เหาะเหินเดินอากาศฤาษีที่เหาะเหินเดินอากาศไม่มี แต่ว่าในครั้งพุทธกาลนั้นมีให้เห็นเกลื่อนเลยนะโยม เหมือนกับเครื่องบินอ่ะปัจจุบันนี้เราเห็นเครื่องบินเกลื่อนเลยใช่ป่ะ งั้นในครั้งพุทธกาลเนี่ยพระภิกษุเขาก็เหาะเหินไปไหนฤาษีเขาก็เหาะไปเหาะมาไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไรนะ วัตถุกลางเขาไม่ได้เจริญเขาไม่มีเครื่องบินไม่มีอะไรหรอกก็มีแต่คนบิน นะ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มี มีแต่เครื่องบินมีแต่ข่าวโคมลอยนะ ส่วนวิปัสสนาสัมมาทิฏฐินะโยมเป็นปัญญาที่รู้ชัดในเรื่องของวิปัสสนาวิปัสสนาญาณแล้วก็ขั้นตอนในการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิหรือว่าวิปัสสนาปัญญาวิปัสสนาญาณเนี่ยนะเป็นปัญญาที่เข้าใจชัดในเรื่องของวิปัสสนาเรื่องวิปัสสนาบอกแล้วว่าไม่ได้มีนัยยะเดียวนะ วิปัสสนานั้นมีนัยยะหลากหลายอารมณ์ของวิปัสสนา อารมณ์วิปัสสนามีอะไรบ้างรู้ไหมโยม นะอาจารย์สอนกรรมฐานทั้งหลาย เป็นยังไงอารมณ์วิปัสสนามีอะไรบ้าง
ก็
โยมถาวรี อาจารย์ถาวรี อาจารย์แสงเพชรโอ้โห นะโยมไพลิน อารมณ์วิปัสสนามีอะไรบ้าง
มี
อารมณ์วิปัสสนาก็มี
กาย กาย
อะไรบ้าง
เว
กายเวทนาจิตธรรม อันนั้นเป็นสติปัฏฐาน
เห็นรูปนาม
สติปัฏฐานนี่
เห็นรูปนามตามความเป็นจริงค่ะ
เห็นรูปนามตามความเป็นจริง
เป็น อ่ารูปรูปนาม
เออบางบางทีก็
รูปนาม
บางทีก็ทุกข์บางทีก็สุข
รูปนาม
บางทีก็
นี่แหละโยมเพราะฉะนั้นมาถึงบอกเนี่ยว่าถ้าเราปฏิบัติถูกต้องเราจะไม่ยึดในยะเดียว เพราะถ้ายึดในยะเดียวเป็นความยึดมั่นถือมั่นแล้ว เราจะต้องรู้ว่าไอ้ที่เราบอกว่านามรูปนะหรือว่าสภาวธรรมตามความเป็นจริงอ่ะมันก็คืออะไรบ้างขันธ์ห้า อายตนะสิบสอง ธาตุสิบแปด อินทรีย์ยี่สิบสองโลกิยะอินทรีย์สิบเก้าเท่านั้น แล้วก็ อริยสัจสี่ซึ่งเอามาเป็นอารมณ์วิปัสสนาได้อริยสัจสองเท่านั้น แล้วก็ปฏิจจสมุปบาท โยมเคยได้ยินคำว่าธรรมะสองร้อยหนึ่งไหม เคยได้ยินเปล่าโยม ไม่เคย
อริยสัจสองก็ไม่
อริยสัจสองคือทุกข์กับสมุทัย สามารถเอามาเป็นอารมณ์วิปัสสนาได้ แต่ว่านิโรธกับมรรคเอาเป็นอารมณ์วิปัสสนาไม่ได้เพราะยังไม่มี นะเป็นโลกุตระนะ เห็นไหมว่าถ้าว่าเราเรียนมาถูกต้องเราจะมีวิธีการในการเจริญวิปัสสนาได้หลากหลายมากเลย เราจะพิจารณาโดยขันธ์ก็ได้โดยอายตนะก็ได้โดยธาตุโดยสัจจะโดยอินทรีย์โดยปฏิจจสมุปบาทก็ได้ แต่ว่าตัวตัวธรรมะของเขาจริงๆก็คือนามกับรูป ตัวธรรมะเขาคือนามกับรูปนะแต่จะเป็นนามรูปแบบขันธ์ห้าก็ได้พิจารณาแบบขันธ์ห้าก็ได้นะพิจารณาแบบอายตนะสิบสองก็ได้พิจารณาแบบธาตุสิบแปดก็ได้พิจารณาแบบอินทรีย์เอาเฉพาะโลโลกิยะอินทรีย์สิบเก้าก็ได้เอาเฉพาะโลกิยะอริยสัจสองก็ได้เอาเฉพาะปฏิจจสมุปบาทก็ได้ มีนัยยะหลากหลายเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่อึดอัดจะไม่เครียดนะ เราไม่อยากพิจารณาตรงนี้เราก็พิจารณาตรงนี้ สำหรับสติปัฏฐานเป็นได้ทั้งสมถะวิปัสสนา นะเป็นได้ทั้งสมถะแล้วก็เป็นได้วิปัสสนาซึ่งอาอาการพิจารณามันแตกต่างกัน ถ้าเจริญสมถะเนี่ยเพื่อจะข่มนิวรณ์ นะไม่ให้ไปฟุ้งซ่านไม่ให้มีนิวรณ์กำเริบ จิตสงบถ้าจิตสงบแล้วจะได้น้อมไปในวิปัสสนา น้อมไปในวิปัสสนาคือไปรู้สภาวะลักษณะ ปัจจัตตลักษณะของนามกับรูปซึ่งจะต้องเพิกถอนไม่มีรูปร่างสันฐานด้วยนะ ให้รู้ว่าถ้ามีรูปร่างสันฐานเมื่อไหร่นั่นคือจิตธรรมโนทวารที่กำลังคิดถึงรูปร่างสันฐาน เพราะฉะนั้นขณะนั้นเป็นอารมณ์วิปัสสนาได้คือพิจารณาที่จิต ที่กำลังไปรู้รูปร่างสันฐาน แต่ถ้าพิจารณารูปก็คือต้องเพิกรูปร่างสันฐานออก ขณะที่เดินมีธาตุลม ธาตุลมที่ทำให้มีการเคลื่อนไหวไป และที่เท้าเนี่ยที่เราเห็นเป็นเท้านะ มันคือมหาพุทธรูปสี่ดินน้ำไฟลม สีกลิ่นรสโอชามีมหาพุทธรูปสี่และอุปาทิรูปอยู่ที่เท้าเนี่ยมากมายเยอะแยะหลายกระลาบเลย งั้นเราต้องเพิกถอนความเป็นเท้ารู้สภาวะลักษณะว่ามันมีธาตุดินน้ำไฟลมนะ ถ้าคิดถึงดินเมื่อไหร่แข็งต้องปรากฏคิดถึงน้ำเมื่อไหร่เอิบอาบเกาะกลุ่มต้องปรากฏคิดถึงไฟเมื่อไหร่ความอบอุ่นความร้อนหรือความเย็นต้องปรากฏคิดถึงลมเมื่อไหร่ต้องเป็นอาการไหวหรืออาการตึง นี่คือเพิกถอนความเป็นเท้าเพราะถ้าไม่มีเท้าจะเดินได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปดูหยาบๆเท่านั้นนะถ้าดูหยาบๆแล้วมันเพิกถอนความเป็นอัตตาไม่ได้หรอกแล้วก็สามปีห้าปีสิบปีรับรองได้ว่าสติไม่เจริญความยึดมั่นไม่ไม่ไม่ได้ถูกละนะโยมไม่พัฒนา ที่กล้าพูดเพราะว่ามีประสบการณ์มาแล้วนะ มีประสบการณ์มานะซึ่งปฏิบัติกันมากับพระเพื่อนกันเนี่ยอันมาเปลี่ยนไปแล้วแกก็ยังเหมือนเดิมเลย นะสิบปียี่สิบปีก็ปฏิบัติเหมือนเดิม นะไม่ก้าวหน้าแล้วก็ ความคลายจากความยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ลดลงอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราก้าวหน้าพัฒนาเราก็จะต้องเริ่มมองเห็นชีวิต แต่ละชีวิตที่เราเข้าใจว่าเป็นคนเป็นสัตว์เป็นพ่อเป็นแม่อะไรต่างๆเหล่านี้บัญญัติทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเราต้องเพิกถอนให้เห็นว่าเป็นรูปอะไรและนามอะไรเริ่มต้นคือต้องแยกเขาเรียกว่าคณะวินิโพคะนะ เพราะทุกอย่างมันรวมกันหมด แม้กระทั่งสิ่งนี้มีรูปกี่รูปจำได้ไหม มีรูปกี่รูปไม่ใช่เมาส์หรอกเขาเรียกกันว่าเมาส์มีรูปร่างสันฐานเหมือนหนูเลย แต่ว่ามีกี่รูปโยม มี แปดรูปสภาวะรูปแปดเวลาเคาะเคาะนี่นะ มีเสียงด้วยเป็นเก้า สภาวะรูปเก้ารูปแต่มันมีหลายกลาปหลายกลุ่มมากเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติเราก็ต้องรู้ว่าอ๋อเขาเรียกกันว่าเมาส์เป็นบัญญัติแต่ความจริงก็คือรูปกลาปแปดรูปเพราะฉะนั้นสภาพมันก็มีอันแตกดับเสื่อมสลายนะคำว่ารูปอะ แตกดับเพราะวิโรธิปัจจัยใช่ป่ะเพราะฉะนั้นถ้ามันตกแตกอ่ามันก็ไม่เที่ยง ใช่ป่ะโยมไม่ต้องตกใจมันไม่เที่ยง มันความเป็นจริงของมันเป็นอย่างนี้นี่คือเรามีสติไง นะเดี๋ยวถ้าเกิดเรามีตังค์เราก็ซื้อใหม่ถ้าไม่มีตังค์คนอื่นก็ซื้อให้เอง <laughs> ใช่ไหม อันเนี้ยมันต้องเริ่มมาแยกคือเขาเรียกว่ารูปคณะวินิโภคะ แยกรูปจากรูป แยกด้วยปัญญานะเพราะมันปนกันอยู่ไอ้นี่มันแยกง่ายแค่แปดรูปนั่นเองแต่ในตัวเราอ่ะเยอะมาก ทั้งกรรมสมุฏฐานทั้งจิตตสมุฏฐานทั้งอุตุและอาหาร มีรูปเกิดจากสี่สมุฏฐานเลยเพราะฉะนั้นเราต้องแยกด้วยปัญญาก่อนจะแยกก็คือต้องมาเรียนก่อน เรียนให้ความจำอยู่ในใจเป็นขั้นปริยัติแล้วตอนนี้เอามารื้อฟื้นเอามาซื้อฟื้นใส่เข้าไปในชีวิตจริงใส่เข้าไปในชีวิตคนนั้นคนนี้คนนี้แยกด้วยปัญญา อันนี้คือแยกรูปแล้วก็มีนามคณะวินิโภคะ แยกนามเพราะขณะที่เห็นมันไม่ได้มีจิตเห็นอย่างเดียวมีเจตสิกด้วย ขณะที่เราเดินเราคิดจะเดินมันไม่ได้มีเจตนาอย่างเดียวมีทั้งจิตมีทั้งเจตสิกอื่นๆอีกมากมายเลย ถ้าเราเรียนแล้วเราจำลักษณะของนามได้มากเท่าไหร่เราก็ค่อยๆมาแยกด้วยปัญญา จนกระทั่งมันเร็วขึ้นเร็วขึ้นพอสติเกิดเราก็ไม่ต้องมานั่งคิดแล้วว่ามันลักษณะเป็นยังไง นะเหมือนกับความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งเนี่ยถ้าเราจำให้มั่นคงเราสติระลึกเราก็ไม่ต้องมานั่งคิดแล้วอ๋อมันมีลักษณะแข็งอย่างนั้นอย่างนี้นะ อันนี้คือความชำนาญเหมือนกับการที่เราอ่านตัวหนังสือได้เลยไม่ต้องมานั่งสะกด อันวิธีการอย่างนี้เป็นวิธีการธรรมชาตินะอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่แม้กระทั่ง พระภิกษุอยู่ในปากเสือ เขายังเจริญวิปัสสนาได้เลยโยม ของเรานี้ได้ไหมถ้าตะปูตามนี่เราจะเจริญวิปัสสนาได้ไหมโยม ได้เปล่า เจ็บเจ็บมันใช่เราหรือเปล่า ไม่ใช่ถ้าเราไม่ฝึกตอนเนี้ยตอนตะปูแทงจริงๆมันจะระลึกได้ไหม เพราะฉะนั้นเวลาเจ็บก็ทนบ้างแล้วก็เอามาพิจารณาเจ็บมันมาจากไหนก่อนตอนนี้มีเจ็บหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจ็บขึ้นมาเนี่ยเจ็บมาจากไหน นะเราก็ต้องหาสิอ๋อเจ็บมันมาจากมีโผฏฐัพพะมากระทบกาย กายก็ไม่ใช่กายของเรานะเป็นกายสัทธรูปนะ เมื่อมีโผฏฐัพพะดินไฟลมที่เป็นอนิถารมณ์อารมณ์ที่ไม่ดีมากระทบที่กายกายสัทธะ ก็ทำให้เกิดกายวิญญาณ รวมธรรมะสามประการก็เป็นผัสสะใช่ไหมเกิดเพราะกายวิญญาณเลย ผัสสะก็ทำให้เกิดทุกขเวทนาเพราะว่าอารมณ์นั้นไม่ดีเพราะฉะนั้นทุกขเวทนาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเนื่องจากเกิดจากอายตนะภายนอกกับอายตนะภายในมากระทบกัน ทำให้เกิดกายวิญญาณแล้วก็มีกรรมเก่าด้วยนะอกุศลกรรมเก่าทำให้เจ็บ ใช่เราหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราคิดอย่างนี้นะโยมเราจะเดือดร้อนใจไหมถ้าเราคิดได้อย่างนี้เดือดร้อนใจไหม ไม่เดือดร้อนใจเพราะว่ามันเป็นปัญญาแต่ถ้าเราคิดอย่างนี้บ่อยขึ้นบ่อยขึ้นจนกระทั่ง พอเจ็บปุ๊บสติเกิดจบเลยรู้ว่าเป็นนามธรรมอย่างเดียว เราก็ไปใส่ใจอารมณ์อื่นได้แล้ว เราก็ไม่ไปแคร์มันใช่ป่ะเพราะไม่ใช่เราอ่ะ พูดแล้วดูง่ายไหม ง่ายแต่ว่า
ทำยาก
ปฏิบัติยากเพราะว่าเราต้องสั่งสมความจำก่อน สติเกิดอะไรเป็นเหตุใกล้ของสติรู้ไหม อะไรเป็นเหตุใกล้ของสติ
อย่า
สัญญาที่มั่นคง สัญญาที่มั่นคงนะเราจะต้องมีสัญญาความจำในธรรมะที่มั่นคงถ้าเราความจำไม่มั่นคงสติก็เกิดไม่ได้ ถ้าเราไปจำเรื่องของกามเรื่องของกิเลสอะไรไว้เยอะ มันก็จะทำให้โลภะโทสะโมหะเกิดขึ้นเป็นวิปลาสแต่ถ้าเราจำธรรมะไว้ได้เยอะสติมันก็จะเกิดได้ง่ายนะ อันไม่มีวิธีการอื่นหรอกมันโยมจะปฏิบัติยังไงก็แล้วแต่สิบปีห้าสิบปีก็แล้วแต่ถ้าเกิดโยมไม่เริ่มต้นอย่างนี้นะก็คือเปลี่ยนความจำจากจำวิปลาสให้จำให้ถูกต้องโดยการสั่งสมความจำจากปริยัติก่อนเข้าไว้ในใจ แล้วก็เริ่มเปลี่ยน จากความจำที่เป็นปริยัติให้เป็นปฏิบัติตอนที่มีสติสัมปชัญญะเกิดขึ้นแล้วก็ใส่ลงไปในชีวิตตัวเราเองเป็นภายใน คนอื่นเป็นภายนอก พิจารณาเป็นภายในบ้างเป็นภายนอกบ้างจะเป็นกายเวทนาจิตหรือธรรมะ
ก็เห็นบาง
ก็คือขันธ์ห้านั่นเอง
ก็เห็นบางสำนักบอกว่าไม่ต้องไปเรียนอะไรมากปฏิบัติเลยมันต้องไม่ต้องเสียเวลา
อันนั้นก็คือว่าเป็นการบั่นทอนคำสอนในพุทธศาสนาทำให้ศาสนาเสื่อมพระไตรปิฎกทำไมทำไว้เยอะเลยอ่ะ พระพุทธเจ้าทำไมต้องแสดงธรรมสี่ห้าปีแล้วแต่ละสูตรเหมือนกันไหม ทำไมไม่เอาสูตรเดียวเลยอ่ะสูตรแบบเด็ดๆเลยเอาสูตรเดียวแล้วให้ทุกคนปฏิบัติ ทำไมถึงต้องมีหลายสูตรแล้วทำไมอรรถกถาต้องมาขยายความเยอะเลย
เพราะปัญญาคนต่างกัน
นั่นน่ะสิแล้วของเราอ่ะรุ่นเราเนี่ยเป็นคนมีปัญญามากหรือปัญญาน้อยล่ะ
ยามาก
ปัญญา ปัญญามากปัญญามากถามอะไรต้องตอบได้หมดนะ เดี๋ยวมาจะถามแล้วโยมถาวรีเนี่ย <laughs> นะ ถ้ามีปัญญามากก็คือจะ เข้าใจอะไรได้เร็ว แล้วก็เรียนน้อยๆฟังน้อยๆ ไม่ต้องมากเพราะว่าเดี๋ยวฉันคิดเองเหมือนกับพระสารีบุตรใช่ไหม พระสารีบุตรตอนที่เป็นอุปติสสะเนี่ย ไปเจอพระ อัสสชิ พระอัสสชิเดินสำรวมมามากเลยท่านก็กำลังปฏิบัติธรรมะอยากจะปฏิบัติธรรมะเป็นปริพาชก นะแยกกันกับพระโมคคัลลานะ นะโกริตะนะว่าเราไปหาโมกขธรรมกันดีกว่ามาดูหนังฟังเพลงพวกนี้ไม่มีสาระเลยเราแยกย้ายกันถ้าเจอ โมกขธรรมธรรมะที่ทำให้พ้นจากทุกข์แล้วเรามาบอกกันนะ ท่านก็ต่างคนแยกย้ายไป อุปติสสะคือพระสารีบุตรนี้ก็ไปเจอพระอัสสชิเห็นท่านสำรวมมากคงจะต้องมีธรรมะภายในใจแน่นอนเลยก็เลยไปถามไง ท่านบวชเฉพาะใครใครเป็นศาสดาของท่านและศาสดาของท่านสอนว่ายังไง พระอัสสชิบอกว่าเราเพิ่งบวชใหม่ความจริงท่านเป็นพระอรหันต์แล้วนะแต่ถ่อมตัวมาก เราเพิ่งบวชใหม่เราไม่สามารถแสดงธรรมะได้อย่างละเอียดละออพิสดารหรอกพระสารีบุตรบอกว่า ท่านไม่ต้องแสดงให้พิสดารหรอกแสดงแต่ย่อๆก็พอ นะไอ้ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราพิจารณาเอง แสดงว่าท่านมีปัญญามาก ท่านไม่ต้องการรายละเอียดเลยขอให้บอกใจความมาเถอะว่า ครูอาจารย์ของท่านเนี่ยสอนว่ายังไง ท่านพระอัสสชิว่ายังไง
ธรรมใดเกิดแต่เหตุ
ธรรมใดเกิดแต่เหตุ
พระตถาคตเจ้าตรัสเหตุ
แห่งธรรมนั้น
นั้น
และ
จำไม่ได้
ความดับแห่งธรรมนั้นเยธัมมาเหตุปปภวาเตสังตถาคโตเตสัญจะโยนิโรโทจะ เอวังวาทีมหาสมโนติ พระพุทธเจ้าแสดง ธรรมทั้งหลายมีเหตุเป็นแดนเกิดนะแล้วก็ธรรมเหล่านั้นก็ต้องดับด้วย นะสิ่งใดทำให้เกิดสิ่งนั้นต้องดับนี่คือแสดงอริยสัจสามแล้วนะ แต่ว่า ท่านสามารถแทงตลอดอริยสัจสี่ได้พูดแค่สามประโยคนั่นเองอ่ะ สามบาทนั่นเองอ่ะคาถาหนึ่งมีสี่บาท แต่ท่านพระอัสสชิพูดสามบาทยังไม่ทันจบเลยนะ แต่ว่าท่านตรัสรู้พระโสดาบันแล้วพอเราท่องคาถานี้มาจำได้กี่ครั้งแล้วเนี่ยพูดกี่ครั้งแล้ว นะ ท่านฟังยังไม่ทันจบคาถาเลยท่านบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้ว ก็เลยถามพระอัสสชิว่าศาสดาของเราตอนนี้อยู่ที่ไหน นะท่านบอกเลยบอกไม่ต้องแสดงต่อเลยนะศาสดาอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเราจะไปเฝ้าพระศาสดาเอง ก็เลยลาแล้วก็ไปบอก พระโมคคัลลานะพระโกริตะนะพอเจอพระโกริตะก็อุ้ยทำไมวันนี้ท่านหน้าตาสดใสแช่มชื่นจังเลยเนี่ยท่านบรรลุโมกขธรรมแล้วหรือ บอกว่าใช่แล้ว ถ้างั้นช่วยบอกหน่อยก็บอกคาถาเนี่ยพอบอกจบพระโมคคัลลานะก็ได้เป็นพระโสดาบันเหมือนกัน เห็นไหมว่าคนมีปัญญาก็ฟังน้อยๆแต่เขารู้เยอะ เป็นพระโสดาบันนะหลังจากนั้นก็พระโมคคัลลานะก็ไปปฏิบัติอีกเจ็ดวันบรรลุเป็นพระอรหันต์พระสารีบุตรก็อีกสิบห้าวันก็บรรลุเป็นพระอรหันต์นะ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดนะว่าเราเนี่ยเรียนน้อยๆแล้วมันจะปฏิบัติได้ ถ้าปฏิบัติได้จริงนะอยากสนทนาด้วยจังเลยอาจารย์จะช่วยติดต่อให้หน่อยได้ไหม เขาจะยอมสนทนากับผมหรือเปล่า คือเราอยากจะรู้ว่าเขาปฏิบัติแล้วเขาก้าวหน้าจริงหรือเปล่า ถ้าเขาก้าวหน้าจริงเขาก็ต้องธรรมะของพระเจ้าต้องทนต่อการเพ่งพิสูจน์นะโยม ทนต่อการพิสูจน์งั้นถ้าคุณปฏิบัติได้จริงคุณก้าวหน้าจริงช่วยบอกหน่อย เราก็อยากบรรลุเร็วเหมือนกันน่ะใช่ไหม เราก็อยากรู้จริง เพราะฉะนั้นคนที่สั่งสมปัญญานะเขาจะไม่หยุดเรียนรู้เลยโยม จะไม่หยุดเรียนรู้แม้กระทั่งเป็นพระอรหันต์แล้ว พระอรหันต์ในครั้งอดีตกาลท่านก็ยังตามเสด็จพระพุทธเจ้าอยู่นะชอบฟังธรรมะ ชอบฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าพระสารีบุตรพระโกฏฐิตะเจอกันเมื่อไหร่ท่านต้องสนทนาธรรมกัน แต่ว่าคนยุคนี้นี่ไม่ค่อยชอบธรรมะเท่าที่ควรเลยนะ นะเพราะฉะนั้นให้รู้ว่า ยิ่งเรียนมากยิ่งได้บุญมากและเป็นบุญประกอบด้วยปัญญาอย่าเข้าใจผิดนะว่ามาเรามาเรียนเนี่ย เรียนแล้วได้บุญนะเป็นบุญที่มีอานิสงส์มากกว่าการให้ทานมีอานิสงส์มากกว่ารักษาศีลนะโยม เพราะเป็นบุญเนื่องด้วยปัญญาโดยตรง ถ้าเราเข้าใจธรรมะละเอียดมากขึ้นการให้ทานของเราก็จะมีอานิสงส์มากขึ้น การรักษาศีลของเราก็จะมีอานิสงส์มากขึ้นและเราสามารถเจริญภาวนาได้ถูกต้อง แต่ถ้าเราเรียนไม่ละเอียดนะเราไปคลำงูงูปลาปลาแล้วก็บอก บอกได้แต่บอกตามครูบาอาจารย์แล้วอย่าถามนอกตำรานะ อย่าถามนอกแบบนะถามนอกแบบนี้ตอบไม่ได้หรอกแล้วมันจะเป็นปัญญาได้ยังไงล่ะโยม นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องพิจารณานะทุกคนสามารถมีปัญญาเกิดได้แต่ต้องปลดแอกของเก่าก่อน ก็คือเราจะศรัทธาต่อพระรัตนตรัย เราจะบูชาพระพุทธเจ้าคำสอนของพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายพระอริยสงฆ์นะ เนี้ยเรามอบกายถวายชีวิตกับพระรัตนตรัยและครูบาอาจารย์ท่านไหนที่ท่านมีศีลดีท่านสอนให้เรามีปัญญาสอนให้เราศึกษาพระไตรปิฎกให้เราเคารพพระรัตนตรัยแล้วก็เทิดทูนครูบาอาจารย์นั้นไม่ได้ขัดกันนะแต่ถ้าครูบาอาจารย์บอกไม่ต้องไปเรียนมากแสดงว่าเขาบอกว่าคุณอย่าไปเข้าใกล้พระพุทธเจ้านะมันวุ่นวายยุ่งยากนะมาฟังฉันพอ นี่นะถ้าบอกว่าอย่าไปเรียนมากนะนี่นี่คือ คติเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าให้รู้ว่าพระไตรปิฎกเนี่ย เหตุของการมีพระไตรปิฎกคือสัพพัญญุตญาณโยม เพราะฉะนั้นเราอ่านพระไตรปิฎกเนี่ยเท่ากับว่าเรากำลังเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ากำลังน้อมบูชาสัพพัญญุตญาณของพระพุทธเจ้านะเพราะถ้าไม่มีการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าจะไม่มีพระไตรปิฎกเด็ดขาดเลย ใช่ไหม เพราะฉะนั้นให้เรามีศรัทธาตั้งศรัทธาไว้ให้ดีในการศึกษานะใหม่ๆก็อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแต่เรามีศรัทธาก่อน ของผมเองเหมือนกันเลยนะ คือใหม่ๆล่ะเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกนะเราไปอ่านไอ้เนี่ยกุศลธรรมากุศลธรรมาพออ่านจบแล้วเก็บ สามปีนะผมตั้งแต่พรรษาแรกเลยสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเนี่ยไปอยู่ที่ แม่ฮ่องสอน วัดถ้ำน้ำลอด นะเป็นวัดป่าวัดธรรมยุทธ์นะไปอยู่ที่นั่นแล้วก็มีพระไตรปิฎกอยู่ในกุฏิพอดีแล้วก็ไปเปิดมาดูเป็นภาษาไทยอ่ะแต่ไปดันจะจับอภิธรรมเล่มแรก มาอ่านแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเก็บ หลังจากนั้นสามปีถึงได้มาเรียนอภิธรรมเลยรู้ว่าอ๋อเขาหมายความว่าอย่างไร นะ เพราะฉะนั้นให้รู้เลยว่าใหม่ๆเราจะไม่รู้เรื่องอะไร แต่ว่าเหมือนกับการอ่านกอไก่ขอไข่นั่นแหละสะสมไปแล้วก็เริ่มฝึกอ่านทีละคำทีละคำมันก็ค่อยๆรู้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งสามารถอ่านชีวิตออกนะ ชีวิตของเราคืออภิธรรม เพราะฉะนั้นวิปัสสนาสามารถพิจารณานามธรรมรูปธรรมโดยนัยยะของขันธ์ห้าก็ได้โดยธาตุโดยอายตนะโดยสัจจะอินทรีย์ได้หมดเลย แต่เริ่มต้นคือต้องแยกรูปจากรูปให้ได้รูปไม่ได้มีรูปเดียวมันปนกันอยู่นะเป็นคณะเขาเรียกว่าคณะ คณะสัญญาก็คืออัตตสัญญาความยึดถือว่าเป็นอัตตายึดถือว่าเป็นตัวตนยึดถือว่าเป็นเราของเรา เพราะฉะนั้นการที่จะแยกคือต้องมีปัญญาปัญญาในการจำคำสอนพุทธเจ้าไว้ในใจและเอามาเทียบเคียงกับความเป็นจริง เอกอยู่ในใจเป็นปริยัติ แต่เทียบเคียงกับความเป็นจริงตอนนี้ต้องอาศัยสติสัมปชัญญะ ในการที่จะเข้าไปตรวจสอบว่าอ๋อไอ้แข็งอย่างนี้เนี่ยมันตรงกับที่พุทธเจ้าสอนไว้เลยนะเนี่ยอ๋อไม่ใช่เรามันเป็นธาตุดิน นะไอ้อ่อนไอ้เย็นไอ้ร้อนเหล่านี้มันเป็นธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมตอนนี้เริ่มสั่งสมสัญญาความจำที่เป็นขั้นปฏิบัติแล้วนะคือการมีสติเกิดบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นความจำมันเกิดกับจิตทุกดวงใช่ไหมถ้าสติเกิดความจำก็ต้องเกิดใหม่งั้นถ้าเรามีสติสัมปชัญญะแล้วก็เอาปริยัติที่เรียนมามาถ่ายทอดเขาเรียกอะไรนะผ่องถ่าย ผ่องถ่ายให้เป็นปฏิบัติ ก็คือมีความจำใหม่เกิดขึ้นขณะที่สติสัมปชัญญะเกิดขึ้นสะสมไปอ่ะวันหนึ่งสิบวันเดือนหนึ่งปีหนึ่งห้าปีสิบปี ความวิปลาสมันก็เริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลงกิเลสอกุศลก็เริ่มน้อยลงนะ